เห็นไหม
นี่ถ้าถ้าไม่ใช่คุณตาเนี่ยก็แย่เหมือนกันใช่ไหมตา
โอ้ทีหลังจำไว้ถ้าวัวเดินกระวนกระวายไม่ออกแสดงว่าวัว
ไม่ออกสักที
ไม่ออกสักที
กี่ประมาณกี่กี่ชั่วโมงกี่นาทีตาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง เออถ้ามันเดินกระวนกระวายไม่หยุดอ่ะนอนลุกนอนลุกนะ
ครับ นอนลุกนอนลุกแล้วก็ไม่ออกสักที
เออนั่นน่ะแสดงว่า
มีปัญหาแล้ว
มันมีปัญหาแล้ว เราล้วงดูเลยมันปกติบางตัวมันมันออกมันพับคอ
อ๋อ อ๋อครับ
มันวัวมันไม่กลับตัว
ครับ อันนี้คุณตาเอาจับมัดแล้วก็ล้วงเลย
นี่ แม่ ก็จำแม่มันผูกแล้วเราล้วงไปแกะไอ้น้ำคำมันออกอ่ะเพราะน้ำคำมันใหญ่
ครับ อืมครับ ครับ
ใหญ่แล้วมันดันตัววัวออกไม่ได้อ่ะ
อืมครับ
อืม
นี่ถ้าไม่ต้องมีประสบการณ์พอตัวนะครับผม
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อไปทีหลัง พอวัวท้องใกล้จะคลอดต้องพยายามเฝ้าดู
ครับ ครับ
ถ้าวัวเดินไม่ปกติแล้วแสดงว่ามันจะคลอดแล้ว
อ๋อ
แล้วล้วงเลย
ล้วงเลย
ล้วงดูนี่ มันไม่น่าเชื่อเลยลูกแค่นี้ แม่มันทับแล้วอ่ะ
<laughs>
นี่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 
นี่เอา นี่นี่นี่
นี่ดู
อันนี้เดือนกว่าของตานี่
เดือน สี่สิบวันนี่แหละ
สี่สิบกว่าวันนะครับผม
ดู
<laughs> นี่แม่แม่ที่ตัวแรกนะครับที่คุณตาให้ดูนะครับทับไปแล้วนะครับ
ตาเลยใส่แมวเลย
ตาใสเลยนะครับ
เพราะมันเป็นตัวผู้เลยไม่ไม่สนใจแล้วถ้าตัวเมียให้กินนมนานหน่อย
อ๋อ อ๋อครับ
อืม
อันนี้คือเป็นสูตรของคุณตานะครับผม
เออก็เลี้ยงในคอกให้อาหารมันน้อยมันก็สมบูรณ์แหละ
ครับนี่
นี่เริ่มสีแดงแล้วนี่
นี่ครับ
แต่ก่อนมันดำ
โอ้อันนี้โรยแดงเหมือนกันใช่ไหมตานี่โอ้
ด้วยแดงแต่ตอนออกไอ้ที่ตุปัตตุเบน่ะ
อ๋อครับโอ้
เพิ่งจะเดือนไปเอง
โอ้งามนะครับนี่
แต่ยังไม่ได้ทับ แม่มัน
ข้อข้อวัวตารุ่นนี้มีแต่สวยๆเลยนะผมรุ่นลูกเนี่ยครับ
เมียแดง
งามเลย นี่ครับไอแดงจ่ายลูกดีนะครับ
อืม
นี่ผลงานแต่ละตัวนะครับ
ก็เนี่ยที่ตอนเราถ่ายตอนลำปีอ่ะ
ครับ
โตแล้วเห็นไหม
ครับ
เนี่ยวัวไม่ได้กินนมแม่ซ้ำไปเลยลูก
ลุกลุก นี่ครับผม อันนี้คือวัวชงนมไม่กินนะครับ
เนี่ยตอนคลอดไอ้ลำปีตอนนั้นจำได้ไหม
จำได้ครับ
ที่แม่มันตายอ่ะ
นี่ครับผมนี่ลูกวัวตาแฉะเป็นเพราะอะไรนะตา
มันก็แมงวันแมงวันมันหน้านี้อ่ะบางที มันกินโดนใบหญ้าแทงตามันหรือเปล่า
อ๋อ
มันก็ตาเหมือนคนตาเจ็บอย่างนั้นแหละ
ครับตาอักเสบเหรอ
ครับเดี๋ยวก็ใส่น้ำเกลือก็หาย
ครับ
อืม
วิธีรักษาของตาคือใส่แค่น้ำเกลือ
ต้มน้ำเกลือต้มน้ำแล้วเอาเกลือใส่
อ๋อต้มน้ำเอาเกลือใส่หรือเอาน้ำเกลือเลยมาใส่ก็ได้ใช่ไหม
ก็น้ำเกลือกินอ่ะแกงอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็อมดูว่าเค็มพออมได้อ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาผ้า
เป่าเลย
อมแล้วก็พ่นก็ได้หรือเอา ผ้าขี้ริ้วอะไรไอ้ผ้าขนหนูอะไรสะอาดสะอาดอ่ะ
อ๋อครับ
จุ่มแล้วก็โปะตรงตามันน่ะ
อ๋อครับ
แต่อย่าให้ร้อนมากเดี๋ยวไปโดนแก้วตา
ครับ
เพราะมันปิ้นอยู่เนาะ
อืม ครับ
อืมอืม
คุณตาครับผมเห็น วัววันนั้นที่ไปไปตลาดนะตอนก่อนผมจะกักตัว
เออ
เห็นวัวที่ เอฟ ซี ไม่ซื้อตาจะส่งไปตอนไหนนี่ที่ตาเลี้ยงให้นี่
อ๋อก็เขาว่ากลับไปทำโคกไม่รู้เสร็จตอนไหน
อ๋อกลับไปทำคอก
ตาเรียกว่าจะเอาเปล่า ไม่เอาเนี่ยเนี่ยเราถ่ายเนี่ยถ้าก็เปิดคลิปดูจะเจอเราคุยกันน่ะ
<laughs> ครับนี่นี่ตัวนี้ใช่ไหมตาเนี่ย
เอ๊ นี่ก็ใช่
นี่ก็ใช่ใช่ไหม
ถ้าเขาไม่มาเอาตาก็ต้องให้เงินเขาแหละ เออ
<laughs> ครับ
ฮะนี่
อืม
ไม่ก็คือเขาก็ไว้ใจเรานะ
ครับ
ตังวันนั้นเขาก็ไว้ตังให้สี่หมื่น
อ๋อ
ไว้ให้ค่าเสื้อหารเสื้อได้อ่ะ
โอ้ครับ
เออ แล้วก็ขอขอเสื้อที่ผมเอามาจากไอ้ไรจาพัดอ่ะ
อืม อ๋อครับ
ไอ้ที่สิบสามตัวมันออกลูกแล้วนั่น
อ๋อ
ออกเดี๋ยวก็จะออกอีกแล้ว
แม่แม่เล่นี่ใช่ไหมตา
แม่หัวโลนเนี่ยดูนมดิ
นี่ครับผม
ดู
โอ้ตอนนั้นตาเห็นเพิ่งบอกว่าท้องได้ไม่กี่เดือนเองคลอดแล้ว
ก็มันทองมาจากเขา
ครับอืม
อืม
ท้องมาจาก
จากเจ้าของอืมเขามีเรื่องหกสิบตัวอาจารย์อยู่จารพัฒเนี่ย
ที่ฟาร์มเขานะครับผม ครับผม
อืม
นี่คุณตาก็สุขภาพแข็งแรงดี
แข็งแรงไม่ได้ป่วยไข้นะ
<laughs>
อืม
ตาไม่ต้องกลัวผมนะ
กลัวทำไม
<laughs>
อ๋อไปจิกอ๋อไอ้นั้น มันจิกขี้ลูกวัว
อ๋อ
ขี้มันแดงจิกก้น
เดี๋ยวผมให้ดูวัวตาแฉะนะครับ
อืม
อยู่ข้างนอก ลูกวัวตาเยอะมากครับ
ที่แฉะแค่นั้นมันเป็นไปได้หรอก
อ๋อครับ
ไม่ใช่ตัวนู้น
อันนี้นี่ใช่ไหมลูกลูกลูกสาวที่ซื้อมาวันนั้น
ครับ
นี่ครับผมนี่ นี่คือลูกชายนะครับผมนี่ลูกชายตัวนี้สวยมากนะครับ ตาลูกชายนี่พ่อตัวไหนนะตา
อันนี้ชาเด
ปีศาจแดง
ดูแม่มันน่ะยืนใกล้ๆ
นี่แม่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตัวใหญ่นะครับผมแม่เขา
นี่เดี๋ยวเขาขอซื้ออย่างนี้นะ
ครับอ่ะลุกเลยหนุ่มเร็ว ลุกเร็วหนุ่มเร็ว โชว์ตัวหน่อยเร็ว
ออกวันที่ห้ากุมภาพันธ์
นี่ครับผม นี่ตัวนี้สวยแล้วครับผมนี่ ดู เพิ่งเพิ่งกี่เดือนนะตานี่
ก็สองเดือนกว่านี้นี่ก็กุมภาวันที่ห้ากุมภาอันนี้วันที่เท่าไหร่สาเนาะ
ประมาณสองเดือนนิดๆ สิบห้าหรือสิบห้าหรือสิบสี่อยู่นี้
เดี๋ยวนี้มันสิบห้ามั้งสิบสี่บอก
<laughs> สิบสี่
กุมมันกุมภาเนาะ
ครับ
ไอ้วันที่ห้า วันที่ห้ากุมภาไอ้วันที่ห้าเมษาก็ได้หนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
อันนี้มันเฮ้ยมกรา
ครับ
ไปกุมภามีนาเอ้ามีนาได้หนึ่งเดือน
ครับ
เมษาก็วันที่ห้าได้สองเดือน นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่
สิบสี่ก็สองเดือนก็สิบวันสองเดือนเก้าวันนั่นน่ะ
อืม ครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะตา
ไม่พอ เออไป
นี่วัววัวตาแฉะนะครับผม
ไม่เยอะหรอกวัวเพิ่งจะออกได้อันนี้ออกได้สิบสี่
กระดูกใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ตาแฉะนะครับคุณตาแกก็บอกว่าให้ พ่นน้ำเกลือใส่นะครับผมนี่ พ่นน้ำเกลือใส่ประมาณกี่วันครับตาพ่นน้ำเกลือใส่ประมาณ หนึ่งวันนะผมพ่นตอนเย็น
ใจตอนเย็นเช้าก็หายแล้ว
ใส่ตอนเย็นเช้าก็หายแล้ว
นี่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 ดูดู
ครับ
ตา วันคลอดไอ้แม่นมใหญ่ไอ้ที่ตาแฉะนะ
อ๋อครับ
เดี๋ยว นี่แม่มันนมใหญ่นี่ตาให้กินนมตาจับมัด
ไหนตา
นี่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 กำลังคลอด
<laughs> เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูไปด้วยนะครับผม
ดูดูนมใหญ่เยอะแน่นี่ตาต้องมัดขาอย่างเงี้ย
นี่ครับผม อ๋อวันที่เขา
ไว้คลอดเนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะเนี่ย
คลอดแรกๆเลย ครับ
อันนี้ได้ ได้สิบวันนี่มันออกวันที่
อืม
ยี่สิบหกเอ้ย เออวันที่ยี่สิบหกเนาะ
ครับ
ยี่สิบหกมีมีนานะ
ครับ
นี่มันวันที่เท่าไร มันได้สิบวันเนี่ย
ครับ
นี่ดูขามันก็ไอ้ตัวตาแฉะนั่นแหละ
ครับตัวใหญ่ดีครับ
โอ้ดู ดูดูนี่นี่ต้องมัดขาอย่างนี้นี่นมมันใหญ่
<laughs> นี่นี่ นี่ครับผม
แม่เนี่ย
ให้ดูนะ
ขายหกหมื่นห้า
อ๋อเห็นเห็นกันไหมครับ
เขา ไม่เนี่ยแต่คนดูเสียดายเจอลูกมันน่ะ
ครับผม
เพราะวันนั้นเขากู้ธกสไม่ได้
อ๋อครับ
เขาจะมัดจำแต่เราไม่ให้มัดจำ
อื ม
ดูดู
เห็นว่าวันแรกให้นอนกินนมเลย
เนี่ยนอนเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอท่านอน
ตาแกถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวได้ดู
แน่นอนมาก
เดี๋ยวยังไม่เจอ มันกำลังคลอดดูนมมันใหญ่เกินดูดิ
ครับ
เนี่ยเนี่ยดูนมดิ เดี๋ยวดูมันยืน
<laughs>
เนี่ยหลายท่า
หลายท่าครับ
นี่นี่นี่กำลังนอนแม่มันเลียเห็นไหม
อ๋อครับ
ใหญ่ไหมดู
นี่นี่นี่ครับ
เออลูกไอ้แดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอเจอ นี่แม่มันเลีย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนนอนี่นี่นี่
นี่
ดู ใช่ไหม นู่น
ครับใช่ครับใช่ครับ
ดูเรานอนไปยัดกระนมอ่ะนั่น
ครับ
นู่นมันค่อยชัด
อาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่ครับ
นี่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 ชัดนี่
นี่
นี่นี่นี่
อ๋อนี่นอนกินนมนะครับผม
นู่น ก็มันยัง ยืนไม่ได้อ่ะ
ครับ
พอดีมันนอนเราจับใส่ไปเลยมันก็เลยดูจ้ะ
<laughs> นี่ครับ
<laughs> ดูแม่มันก็ไม่โต
ครับ
โอ้นมใหญ่มากดูนมสิ
นี่ ครับ
อืม